หนึ่งวิธีเพิ่มรายได้แต่ไม่ต้องเหนื่อยเพิ่มครับ ถ้าวันนี้คุณอยากจะเพิ่มรายได้ แต่คุณไม่อยากจะเหนื่อยเพิ่มนะใช้วิธีการนี้ รายได้หรือยอดขายมาจากอะไร ยอดขายมันมาจาก ลูกค้าใช่ไหมครับจำนวนลูกค้าคูณด้วยมูลค่าเฉลี่ยให้ลูกค้าซื้อถูกไหมสมมติว่าคุณมีลูกค้า 100 คน แล้วลูกค้าทุกคนซื้อคนละพันโดยเฉลี่ยบางคน 900 บางคน1,100เฉลี่ยคนละพันนั่นก็แปลว่าคุณจะมีรายได้ยอดขายเท่าไหร่ครับ100คูณ1,000คือ 100,000 ถูกไหมดังนั้นถ้าเกิดคุณจะเพิ่มตัวยอดรายได้ คุณต้องเพิ่มตัวเดียวหนึ่งคือคุณจะเพิ่มจำนวนลูกค้า หรือเพิ่มมูลค่าเฉลี่ยให้ลูกค้าซื้ออย่างใดอย่างหนึ่ง แต่อันไหนยากกว่ากัน ถ้าคุณจะเพิ่มจำนวนลูกค้านะครับจาก100เป็น120จาก100เป็น110แปลว่าอะไร ถ้าคุณยิง ad ต้องยิง ad เพิ่ม ถ้าคุณทำคอนเทนต์คุณต้องทำคอนเทนต์เพิ่ม ถ้าคุณขายของตลาดนัดจันทร์พุธศุกร์คุณต้องขายของอังคารพฤหัสเสาร์ด้วยเพื่อให้ได้จำนวนลูกค้าเพิ่มมากขึ้น คุณต้องออกไป visit ลูกค้าเพิ่มมากขึ้น ออกไปเจอลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนี่คือการเพิ่มด้วยจำนวนลูกค้า แต่มีอีกวิธีการหนึ่งคือการเพิ่มด้วยมูลค่าเฉลี่ยที่ลูกค้าซื้อแต่ละคนครับ อันเนี้ยทำง่ายกว่าไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่ม เพราะมันคือลูกค้ากลุ่มเดิมที่คุณปิดการขายได้อยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่น ลูกค้า 100 คนเหมือนเดิมแทนที่จะซื้อคนละพันไปซื้อคนละ1,100เท่ากับว่าคุณจะได้รายได้ต่อเดือนจากแสนเป็น110,000คุณเพิ่ม 10%ทันที อ้าวแล้วทำยังไงล่ะครับ คุณถึงสามารถเพิ่มได้พูดเหมือนง่ายจริงๆยากไม่ยากครับ คุณใช้วิธีคือ cross sell กับ up sell up sell คืออะไร up sell คือการที่ทำให้ลูกค้า จากที่เคยซื้อสมมุติเคยซื้อ100 cc เป็นซื้อ300 cc เคยซื้อ 1 ชิ้นเป็นซื้อ 3 ชิ้น เคยซื้อสำหรับ 1 เดือนเป็นซื้อ 3 เดือนครับ นี่คือ up sell cross sell คืออะไร cross sell คือการใช้ของควบคู่กัน เช่น คุณซื้อมือถือ คุณต้องทำให้ลูกค้าซื้อเคสกับคุณ ให้ลูกค้าซื้อฟิล์มติดกระจกกับคุณด้วย เห็นไหมคุณซื้อรถนะลูกค้าซื้อรถลูกค้าต้องการอะไรอ่ะคุณก็ขายทะเบียนกรอบป้าย คุณก็ขายทะเบียนเลขสวยด้วย นี่คือสิ่งที่ลูกค้าจะ cross sell ได้ อะไรที่มันต้องใช้ควบคู่กันคือการ cross sell แล้วคุณจะทำไงให้ลูกค้าใช้ up sell cross sell ครับ วิธีการคือ story ครับ คนจะเชื่อ story ของคนอื่น สมมุติผมบอกว่าเนี่ย คุณอยากจะผิวขาวใช่ไหมเนี่ยคุณแค่กินตรงนี้จริงๆแล้วมีลูกค้าของผมคนหนึ่งนะครับเป็นแอร์โฮสเตสคล้ายๆกับคุณลูกค้าเลยครับแล้วเขาก็ช่วงนี้โดนแดดเยอะเขาต้องการที่จะขาวขึ้นครับเขาใช้ตัวครีมตัวนี้ที่คุณลูกค้าซื้อแล้วเขาก็ใช้ครีมควบคู่กับครีมกันแดดแล้วเขาควบคู่กับตัว night cream ตัวนี้กับเซรั่มอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ4ชุดเนี่ยเขาสามารถขาวได้เลยภายใน 3 เดือนเห็นไหมคุณทำอะไรครับคุณ frame ไปแล้วว่าเฮ้ยใช้ 1 ตัวมันอาจจะไม่ได้ผลนะต้องใช้ 3 ตัว แต่คุณไม่ได้พยายามไป force ขาย แต่คุณใช้วิธีการคือเรื่องเล่าสุดท้ายแล้วเขาบอกเอออย่างนั้นก็เอามาเป็นชุดเซ็ตเลยก็แล้วกัน 3 เดือนแล้วกันเห็นไหมให้คุณจะขายได้ 1 กระปุก แต่คุณสามารถขายได้ 3 เดือน แล้วคุณสามารถขายอย่างอื่นได้ด้วยนี่คือวิธีการ cross sell กับ up sell ครับแต่ระวังนะครับมันอาจจะใช้ไม่ได้กับทุกคน คุณพูดไป 10 คนอาจจะมีคนตกลงคุณแค่ 2 คนก็ได้ แต่ ยังดีกว่าไม่พูดถูกปะถ้า 2 คนยอม up ซื้อจาก100นะฮะ up ซื้อเป็น 300 คุณก็ได้รายได้เพิ่มแล้วไงแต่ถ้าคุณไม่พูด คุณไม่ได้เตรียม solution นี้ไว้ คุณไม่ได้เตรียม แพ็กเกจที่จะขายพวกนี้ไว้ คุณก็ไม่ได้เลย แต่ถ้าคุณเอ่ยปากขายอย่าเป็นพวกปากหนัก คุณเอ่ยปากขายมันยังมีโอกาสที่จะได้ครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา 7:30 นจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาด คุณสามารถติดตามเพจ @banksupakit ได้ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ และจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ